สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาพบกับครูโบนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะเรื่องการแสดง นาฏศิลป์ไทยนะคะ ในวันนี้ เราก็จะมาศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลนะคะ ซึ่ง การแสดงความเคารพในการเรียนและการแสดงนาฏศิลป์ไทยและการแสดงนาฏศิลป์สากลนะคะมีรูปแบบในการแสดงความเคารพที่แตกต่างกันนะคะเพราะมีวัฒนธรรมที่ต่างกันซึ่งในการแสดงนาฏศิลป์ไทยจะมีการแสดงความเคารพที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะและความเป็นมงคลต่างๆนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องพิธีไหว้ครูนะคะซึ่งตามภาพที่นักเรียนได้เห็นนี้นะคะและเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของพิธีไหว้ครูกันนะคะ การไหว้ครูเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเรียนดนตรีและนาฏศิลป์นะคะการไหว้ครูคือการแสดงความเคารพกตัญญูกตเวทีแด่ครูบาอาจารย์นะคะผู้ถ่ายทอดความรู้อบรมสั่งสอนให้มีวิชาความรู้ติดตัวนะคะและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเองและเยาวชนไทยนะคะ
การไหว้ครูนั้นถือว่ามีความสำคัญมากครับ โดยเฉพาะเรื่องของจิตใจ จริงๆแล้วถ้ามองไปเรื่องเรื่องของสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่อยู่ด้วยความรักและเคารพ เรา คงไม่ได้หมายถึงเรื่องของครูที่มีเกี่ยวข้องกับดนตรีไทยอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราเนี่ยถือว่าเป็นครูหมด เพราะว่าก็ธรรมชาติก็เป็นครูของเรานะครับ ที่ที่สั่งสอนให้เราได้รู้จักที่จะประนีประนอมกับธรรมชาติอยู่กันอยู่กันยังไงให้ให้เกิดความสมดุลดูแลรักษากันไปนะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ อย่างเช่นในสังคมเกษตรกรรม เคียวมีดพร้าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่ามีครูหมด เขาก็จะมีมีพิธีการพิธีกรรมที่จะเคารพสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่ง ใดๆก็ตามถ้าเราเคารพ ในสิ่งใดเราก็จะดูแลสิ่งนั้นอย่างดีนะครับ ดูแลในที่นี้หมายความว่าก็ใช้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยให้เหมาะสมด้วย ไม่ไประรานใคร ไม่ไปทำร้ายผู้อื่น แล้วก็ทำให้เกิดการทนุถนอมสิ่งต่างๆเหล่านั้น ทีนี้พอกลับมาที่เรื่องของการไหว้ครูดนตรีนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเรามีครูหลายระดับ ในความเชื่อ เพราะว่าในสังคมของไทยนั้นเป็นสังคมที่เป็นพหุวัฒนธรรม แล้วก็มีการรวมกันของเอ่อความเชื่อหลายๆด้าน อย่างไหว้ครูนี่ก็เป็นเรื่องของการรวมของความคิดทางพุทธศาสนากับพราหมณ์กับทางผี ซึ่งต่างๆเหล่านี้มันก็หล่อหลอมทำให้ให้สังคมของดนตรีสังคมของไทยในอดีตนะอยู่กันด้วยความรัก อยู่ด้วยความเข้าใจ อยู่ด้วยความเคารพ และที่สำคัญก็คือมันทำให้คนรู้จักบทบาทหน้าที่ว่าเวลาไหนเราจะทำอะไรได้ เพราะว่าพิธีไหว้ครูนั้นด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเป็นขั้นตอนที่บอกว่าเอ่อเราเนี่ยอยู่ในสถานภาพไหน อย่างเช่นไปไหว้ครูครั้งแรกเพื่อที่จะเอ่อเริ่มเล่นดนตรีเราก็จะต่อเพลงนี้ได้ ไหว้ครูครั้งที่สองเราอยากจะต่อเพลงที่มีความสำคัญ มากยิ่งขึ้น เราก็ต้องไปบอกครูไปขอครูอีกทีหนึ่งประสิทธิ์ประสาทให้ เมื่อเกิดกระบวนการนั้นเราก็จะรักษาเพลงนั้นเป็นอย่างดี ไม่เอาไปใช้ในทางที่ผิด แล้วก็มีวิจารณญาณ วัฒนธรรมไทย ศิลปวัฒนธรรมไทยหลายๆอย่าง จะมีลำดับขั้นของการเรียนรู้ ว่าอายุประมาณไหนควรจะเรียนรู้อะไรได้อะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่การกีดกันว่าเด็กทำอะไรไม่ได้ แต่มันคือเรื่องของการที่เมื่อเรามีความรู้ที่เหมาะสม มีวัยวุฒิที่เหมาะสม สิ่งต่างๆที่เราได้รับมันก็จะมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นครับ
สิทธิกัมมัง ครูอาจาริยัง ประสิทธิเม ขอให้เจ้ามีสติปัญญาเจริญมั่นคง ไม่หลงลืมในสัพพดนตรี เป็นคนดี เจริญศรีสุขสวัสดิ์ชั่วกาลนานเทอญ
อ้าวนะคะ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติพิธีไหว้ครูกันนะคะ ประวัติความเป็นมานะคะ พิธีไหว้ครูนั้นมีมาตั้งแต่โบราณนะคะ นิยมจัดในวันพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นวันครูอันเกี่ยวข้องกับตำนานเทพเจ้าพระพฤหัสบดีนะคะ และต้องไม่ตรงกับวันพระ เดือนที่นิยมประกอบพิธีไหว้ครูเนี่ยตามแบบโบราณนั้นนิยมประกอบพิธีในเดือนที่เป็นเลขคู่นะคะ ยกเว้นเดือนเก้า เดือนเดียวนะคะที่อนุโลม เพราะถือเป็นเคล็ดว่าเป็นเลขที่ดีนะคะ เป็นเลขที่ก้าวหน้านะคะ และมักทำกันในวันข้างขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นวันฟูนะคะ และวันข้างแรมถือว่าเป็นวันจมไม่นิยมประกอบพิธีกันนะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะคะ พิธีไหว้ครูได้เริ่มขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพัน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ส่วนการไหว้ครูนอกพระราชวังนั้นเริ่มมีมานานแล้วนะคะ เพราะได้ถือว่าปฏิบัติเป็นประเพณีติดต่อกันมานะคะ ในการประกอบพิธีไหว้ครูนั้น ผู้ที่จะทำการครอบจะต้องได้รับพระราชทานครอบจากพระมหากษัตริย์ จึงสามารถเป็นผู้ครอบได้นะคะ และต้องมีคุณสมบัติเป็นครูเพียบพร้อมนะคะ คือจะต้องเป็นบุรุษเพศชายนะคะ ที่แสดงเป็นตัวพระ เพราะตัวพระเปรียบเสมือนตัวแทนของเทวดานะคะ ซึ่งอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี มีความประพฤติดีอยู่ในศีลธรรม บวชเรียนมาแล้วนะคะ มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนาฏศิลป์ชั้นสูงนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เราก็มาดูลักษณะของพิธีไหว้ครูกันนะคะ เป็นว่าเป็นอย่างไร ลักษณะของพิธีไหว้ครูเนี่ย เราจะมีกันสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือพิธีสวดมนต์เย็นนะคะ คือพิธีสงฆ์ที่มักนิยมทำกันในวันก่อนไหว้ครูหนึ่งวันนะคะ สอง พิธีไหว้ครูก็คือการสำรวมใจระลึกถึงพระคุณของครูนะคะ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์นะคะ และพร้อมใจกัน เปล่งวาจาด้วยความเคารพตามผู้กระทำพิธีนะคะ สาม ก็คือพิธีครอบครูนะคะ พิธีครอบครูก็คือการนำศีรษะครูมาครอบ เพื่อครูจะคอยปกป้องรักษาให้ศิษย์เนี่ยมีความจำท่าทางในการรำนะคะ จังหวะดนตรีผู้ศึกษานาฏศิลป์ทุกคนเนี่ยถือว่าพิธีครอบครูเป็นพิธีสำคัญนะคะ และจำเป็นสำหรับผู้ศึกษาและปฏิบัติท่ารำในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ข้อที่สี่ก็คือพิธีมอบนะคะ พิธีนี้เป็นขั้นตอนที่สูงที่สุดนะคะ ก็คือการได้รับมอบความรู้ความเป็นครูนะคะ ในพิธีมอบครูจะนำอาวุธในการแสดงทั้งหมดมัดรวมกันนะคะ และภาวนาคาถาให้ศิษย์น้อมรับนะคะ พิธีนี้เป็นประเพณีนิยมที่ปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้เกี่ยวกับขั้นตอนลำดับในพิธีการไหว้ครูแล้วนะคะ เราก็มาดูเกี่ยวกับประโยชน์ของการไหว้ครูบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเป็นการสร้างศิษย์ให้มีความเชื่อมั่นในวิชาชีพ ความรู้ที่ได้รับที่ได้เรียนมานะคะ แล้วก็มีความกล้าแสดงออกนะคะ ข้อที่สองทำให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ข้อที่สาม สามารถนำวิชาความรู้ที่เรียนมาไปถ่ายทอดได้ด้วยความมั่นใจนะคะ ข้อที่สี่ ทำให้มีความรู้ความมั่นใจพิธีกรรมด้านนี้มากขึ้นนะคะ ข้อที่ห้า เป็นการขอขมาครูเมื่อทำในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ ในวันนี้สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ก็คือ พิธีไหว้ครูนะคะ นักเรียนก็จะทราบเกี่ยวกับประวัติ ทราบเกี่ยวกับลักษณะของพิธีไหว้ครูแล้วก็ประโยชน์นะคะ ว่าเราได้รับประโยชน์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ครูโบก็มีภาระงานชิ้นที่แปดนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยบอกลักษณะของพิธีไหว้ครูว่าเป็นอย่างไรนะคะ พร้อมอธิบายขั้นตอนนะคะ ตามลำดับขั้นว่าขั้นที่หนึ่งทำอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง ขั้นที่สองมีอะไรบ้าง สาม สี่ นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยระบุมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ ในวันนี้ครูโบก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ